ใบใหม่มา แจ่มมากเลยค่ะ ชมพูสวย ทีนี้เขาน่าจะออกเป็นสีนี้มาทั้งหมดอะ น่าจะไม่มีเขียวมาแล้วทีนี้ รอดูอีกสัก อีกสักสองอาทิตย์ ใบชมพูน่าจะเยอะขึ้นแล้ว น่าจะสวยแล้วทีนี้ ความตื่นเต้นความแบบพอใจที่เรา ที่เราทำมาเนาะ ที่เราทำ เราไม่ใช่มืออาชีพ เราซื้อมาปลูก เราก็เรียนรู้ไป ก็มีความสุข เริ่มต้นจากที่เป็นโควิด อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ เหงาเหงาเซ็งเซ็งก็เลยซื้อต้นไม้มาปลูก ก็ชอบด้วยค่ะ ชอบต้นไม้ ชอบต้นไม้อยากปลูกต้นไม้ทุกชนิดเลย น้องเขาสวย เบิกบานขึ้นมาดูทุกเช้า เสียงนกเสียงหนูร้องจิบจิบแจ๊บแจ๊บอย่างกับอยู่ในป่าเลยค่ะ ได้บรรยากาศดีมากๆเลย โอเค ค่ะ เราก็ทำไปแหละค่ะ ทำไปให้เรามีความสุข ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ อนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราทำให้ตัวเองมีความสุข